รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดลพบุรีร่วมกับเทศบาลตำบลโคกตูมจัดเปิดบ้านหลวงรับราชทูตหรือบ้านวิชาเยนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อคืนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ บ้านหลวงรับราชทูต บ้านวิชาเยน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางภักจีลาแป้นแก้วรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดบ้านหลวงรับราชทูตบ้านวิชาเยนเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอุดมอิ่มอรชรนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกตูมส่วนราชการเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับสำหรับบ้านหลวงรับราชทูตบ้านวิชาเยนในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานโดยกิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วยการเปิดประตูบ้านหลวงรับราชทูตประตูฝั่งเรือนรับรองโดยมีพรมแดงปูระหว่างทางเข้าบ้านจากนั้นได้มีการเดินแบบแฟชั่นในการแต่งกายในแบบต่างๆมีผู้เข้าร่วมเดินกว่า สามสิบ คนในเวลาต่อมาได้เดินทางไปยังบ้านวิชาเยนเพื่อน้อมรำลึกและแสดงความเคารพต่อคอนสแตนตินฟอลคอนหรือออกยาวิชาเยน และมารี อากูโยมาเดอปิยาหรือท้าวทองกีบม้าบ้านหลวงรับราชทูตหรือบ้านหลวงวิชาเยนอยู่บนถนนวิชาเยนห่างจากปางแขกประมาณ สามร้อย เมตรทางทิศเหนือของพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศสำหรับเป็นที่รับรองราชทูตที่มาเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่เมืองลพบุรีคณะราชทูตจากประเทศฝรั่งเศสชุดแรกที่เข้ามาเมื่อปีพ.ศ. สองสองสองแปด ได้นำพำนักณที่หลังนี้ต่อมาคอนสแตนตินฟอลคอนซึ่งเป็นชาวกรีกได้เข้ามารับราชการได้รับความดีความชอบและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพระยาวิชาเยนและได้พระราชทานที่พักอาศัยทางทิศตะวันตกของบ้านหลวงรับราชทูตพื้นที่ในบริเวณบ้านหลวงรับราชทูตแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนทางทิศตะวันตกเป็นอาคารที่พักอาศัยของคณะทูตได้แก่ตึกสองชั้นใหญ่ก่อด้วยอิฐและอาคารชั้นเดียวแคบยาวซุ้มประตูทางเข้าเป็นรูปโค้งครึ่งวงกลมส่วนกลางมีอาคารที่สำคัญถือคือฐานก่อสร้าง ซึ่งเข้าใจว่าเป็นหอระฆังและโบสถ์คริสต์ศาสนา ซึ่งอยู่ด้านหลังซุ้มประตูทางเข้าเป็นรูปจั่ว ส่วนทิศตะวันออกได้แก่กลุ่มอาคารใหญ่สองชั้นมีบันไดขึ้น ทางด้านหน้าเป็นรูปโค้งครึ่งวงกลมซุ้มประตูทางเข้ามีลักษณะเช่นเดียวกันกับทางทิศตะวันตกลักษณะของสถาปัตยกรรมในบ้านหลวงรับราชทูตบางหลังเป็นแบบยุโรปอย่างแท้จริงโดยเฉพาะอาคารใหญ่ทางทิศตะวันออก ก่ออิฐถือปูนสองชั้นหน้าต่างและซุ้มประตูแสดงให้เห็นถึงศิลปะตะวันตกแบบรอเนสซองส์ซึ่งเจริญแพร่หลายในสมัยนั้น และที่สำคัญอาคารที่เป็นโบสถ์คริสตศาสนาผังและแบบของโบสถ์เป็นแบบยุโรปมีซุ้มหน้าต่างเป็นซุ้มเรือนแก้วมีเสาปลายเป็นรูปกลีบบัวยาวที่เป็นศิลปะไทยโบราณเหล่านี้หรือโบสถ์เหล่านี้ถือกันว่าเป็นโบสถ์คริสต์หลังแรกในโลกที่ตกแต่งด้วยลักษณะของโบสถ์ทางพระพุทธศาสนาอีกด้วย